สิบนิ้วกลับพนมเลยเลยลูกละ
อืม
มันเลยแต่มันแตนกว่า
ขอดู
อืม
แม่ได้กินหอยด้วยยังอร่อยมาก
อืม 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 ตอนแรกน้องไทยบอกว่าบ่เอาเลยได้หอยแมงภู่อืม
อืม
น้องไทยบอกบ่เอาแม่หอยแมงภู่เอาขาสักหน่อยอีกสักสี่ห้าตัวอีกเอาเป็นสิบกว่าตัว
อร่อย
อืมอร่อยที่นี่มาล้ำนี่ มันล้ำไปจะได้ ของล้ำกุ้งถังมันต้องมีครบว่ะ อันนี้เป็นแบบว่า เอ่อขาปูอลาสก้า ขาปูอลาสก้าเห็นบอก
แม่แกจริ
โอ้จิ้มน้ำจิ้มแบบนี้โอ้
ง แม่
เจ้า
แกของน้องจริง
อืม น่ะ
กุ้งอร่อยอ่ะ
อืม ขาปูสำลัำ
ที่สมาเขาไปซื้อกุ้งเป็นแพ็คนั่นน่ะ
อืม
เขาเห็นกุ้งตัวใหญ่เลยเนาะ
กุ้งหยักอืมกุ้งลายนะ กุ้งลายเสือ ว่าที่ซื้อมาจากวันแหละกุ้งลายเสือมันมีตู้แช่อืมตู้เย็นเต็มหมดเลย
อืม
ช่องฟิตอ่ะ
ก็เพิ่งไปช้อปปิ้งมา
อืม เดี๋ยวไปช่วงคริสต์มาสของมดอีก มาตันเขาอืม บอกคนอันเอเชียนักนะคนเอเชียมันนัก กินซีฟู้ดกันนะถ้าไปสายกับตันเขานะ คริสต์มาสเหลือเป็นเดือนบ่น้องบ่
อืม
เพื่อมีเพื่อมีล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆไปแต่วันมันมีล็อบสเตอร์ยักษ์เลยนะมีแต่ตัวน้อยๆตัวแบบมัดโลปลาย
มีก้ามมีมีก็ก้ามปูนะ
อืมกำปูตัว เอาปูใหญ่ๆอย่างแต่ว่าบ่ได้ซื้อมา ช่องฟิตเต็มหมดเลยมันมีสิมองแต่ อืมเดี๋ยวสิบอยู่เลย
อืม
สิบอยู่เลย เอาก็
ข้าวโพดหวานหวาน
เอาก็ไม่แกะ
อืม
มาเลยแกะเองเถอะ ไม่แกะไม่จะกินหมดหรอก
ข้าวโพดหวานหวาน
อืม อืม มาเอาจางว่ะ ลำ
โอ้แม่แกคือ
คือ ให้แกมาได้ก็เอาไว้ให้น่ะ แกบ่จางบ่ได้กินนะบอก นะบอก อืม อ๋อ อืม อันไหนจ้ะ กันไก่กันไก่ตัดกันว่ากันไก่บ่ตัดมันแกะยากนะ ต้องกันไก่ตัด
อืม
ตัดครึ่งเลยนะ เอาคุณนะบ่ โอ้ เอาก็เอาก็ เอาก็น้อง มา
เอาก็ได้
มามามา มา
อุ้ยจ้องน้องโก
มา แกะให้เบิ่งคุณนะ คุณนะโอ้ เอาให้มันก็ลูกกี่วะ
เอาแล้วน้องยังเหลือหลายอันอยู่
เอาได้เลย กะ โอ้ ขากุ้งอลาสก้าไหม เลิศ
คาปูไหมกะ
อืมครับครับ <laughs> ขาปูอลาสก้าไม่ใช่กุ้งปูปูอืม โอ้
ไม่ต้องชิมข้าวโพด
นะ
หวานมาก
หวานเลย
อืม
นะ อืม
เนื้อแน่นค่ะ
อืม อืมกั้ง ใส่มัน มันมีกั้งอืม เลิศแต่มันจะ ขอโทษ
ข้าวโพดอร่อย
น้องชายบอกว่าต้องจิ้มก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมจิ้มอีกแล้วนี่นี่นี่ หอยเป๋าฮื้อ อืม ลืมหอยเป๋าฮื้อ อันใหญ่อันหลวง
เหนียวก็
อืม มันก็บ่เหนียวหรอกมันกรอบปะแต่มันกัดบ่ขาด กัดขาดแล้วมันกรอบ อืมอืม เนาะ อืม มามามา หอยเป๋าฮื้อ อืม อืม ต้องกรรไกรมาตัดอืม มันกัดขาดแล้วมันกรอบแต่ว่า เวลากัดบ่ใช่ขาดมันกัดบ่ขาดมันเหนียวอืม แขวบ่คมคือมีด อืมอืม อืมน้ำน้องเนาะ
อืมข้าวโพดอร่อยมาก
อร่อยจังอืม อืม ครับ เป็นกระสือ กระสือสาว กระสือ
กระสือเท่า
อ้าวกระสือสาว
กระสือสาวที่ไหนกระสือเท่าแล้ว
กระสือลูกสองกระสือสาวยังมาเท้าเจ้า ยังแบบว่า สิบห้าหยอกหยอกอยู่ สิบหกหย่อนหย่อนอยู่สิบห้าหยอกหยอกสิบหกกำลังหย่อน หยดสมัยจ้ะ มันมีผู้บ่าวมาเสียดปากเลย
เช็ดเองกายเท่าละ
ลูกกับเบรกดีดีเด้อืม อืม ผู้บ่าวมาแล้วผู้บ่าวเบา มาเสียดปากอย่างเงี้ยเนี่ย เท่า เท่าฟังหูเรียง เท่ามาเสียดปากอย่างเงี้ยเนี่ย You want to kiss me, honey?
Uh, yeah.
Come say hello แฟนคลับก่อนเร็วๆแฟนคลับ miss you so much เนี่ยเร็วๆเร็วๆ ไม่ต้องรูปกัน คอยจิจูบใจอยู่แล้วนะ เลิศเหมือนกัน เพิ่นยังมากินดิ บ่เห็นเราก็ย่างหนี เพิ่นยัง ของเสียบรู้จัก กองแซ่บบูจังเนาะน้องเนาะเห็นเราก็ย่างหนีอืมย่างหนีแบบหน้าตาเซยเลยเนาะ ไม่ได้สนใจสิมากินน้ำเลย
ที่ข้านแก้นะคะ นั่นน่ะ
แล้วก็พ่อแม่สิบนิ้วเลยนะ สิบนิ้วกราบพนมเลยนะบอก แซ่บไปหน่อย แซ่บแต่แซ่บว่ะ
กะว่างเหมือนตรงเปิ้ลเลยแม่
ก็พอตรงนี้ก็รู้ จับแม่เจม
มันก็จะเปลี่ยนค่ะ
มันยังมาตายเจมมันกระโดดออกจากถ้วยน่ะ แซ่บ เลิศสมันแต่เลย